ไซมาซือนี่หาหัวชื่อพาคิดเอ้ยไม่ใช่ หัวเจี้ยวเอ้ยพอ นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดตนะครับ อัปเดตนี้นะครับก็จะเป็นการบวก skill เข้ามานะครับ เพราะว่ามันจะมอบเหมือนเป็นถุงอะไรสักอย่าง ให้4ถุงนะครับแต่ละคนให้ได้เปิดนะครับส่วนผมก็เปิดได้ legendary common อะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่ละตัวนะครับมันก็จะบอกความสามารถนะครับอย่างอันนี้ พอมันครบ100ตัวที่เราฆ่า brainrot ไปครบ100ตัวมันจะปล่อยพลังพายุ ส่วนตัวนี้ทุกๆ500วิมันจะทำเงิน1,179,000เอ้ยไม่ใช่179 ล้าน ส่วนตัวนี้นะครับ เราจะต้องฆ่า5ตัวแล้วมันจะ เกิดอุกกาบาตนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมยังอ่านไม่ออก เดี๋ยวผมแปลเป็นไทยก่อน มากลับมาเป็นไทย เอาไทย เอาไทยกับอังกฤษตรงนี้ไม่ได้ผล นี่ ทุกๆ50สมองเน่าที่ฆ่าดาวตกจะโจมตีโอเค อันนี้นะครับ ของเหรียญทั้งหมดที่ 10% ของเหรียญทั้งหมดที่ได้จากการถูกจัดเก็บปล่อยเป็น3เท่า การ จ่ายเมื่อค่าสมองเน่า500สมอง ฆาตกรลับการฆ่าสไลด์ระดับลับ ความลับแต่ละครั้ง จะให้เงิน อุ้ยแบบสมมุตินะ ตัว secret ออกมา มันทำเงิน 3.7K ก็คือ ผมจะได้คูณ10ก็เป็น 30,000 อุ้ยเยอะนะ30อ่ะ อันเนี้ยหากพืช3ชนิดอยู่บนกระถาง เดียวกันจะสร้างความเสียหายโอเค พืช ชนิดเดียวกัน เอาเห็ดเลยเห็ดลูกรัก3ชนิดนะ เอ้ย อันนี้มาจากไหนวะไปไหนก็ไปไป ชิป เดี๋ยวนะผมเอาอันดีๆดิ เฮ้ย เดี๋ยวผมจับตรงไหนดีอะโหลจับตรงไหนดี ผมเอาอะไรดีอะ อันนี้แล้วกันตามมาเลย ชิปไม่ต้องหรอก ผมมีมิสเตอร์แครอทในตัวเยอะ สับปะรดวาซ่านมองยังไงครับแอดมิน มะม่วง ว้าวมะม่วง นายแครอท มิสเตอร์แครอทนี่นายแครอทกับนายแครอทมานี่ ผมต้องทำแบบนี้มาแล้วมันก็จะ buff ใช่ไหม ส่วนองุ่นถ้ามันอยู่ด้วยกัน3แถว มันก็ buff นะครับ โอเคผมได้ละมันจะ buff 15% ใช่อะไรนี้เลยเนี่ยมะม่วง มะม่วงแล้วพอเก็บมามันเป็นน้ำผลไม้คุณจะสมัยเก็บดีภาษาไทยปั่นป่วน แต่ละตัวมันมีพลังปล่อยลำแสงพิฆาตดวงตา ด้วยนะครับ ไม่ได้ เราเปิดตรงนี้ไว้ช่องว่าง มันจะเสี่ยงเกินนะครับ อ๋อผมคิดออกแล้ว S H ทีนี้ไม่งั้นผมต้องเอาจากอันนี้ บัฟละอีกอัน ต่อไปนายแครอท2อัน ผมจะบัฟไอ้เยอะๆอ่ะหลายๆแถวอ่ะ หรือว่ามิสเตอร์แคเหลืออันนึงจริงด้วยใส่ไป เสร็จแล้วนะครับมันก็ buff อุ้ย มันดูโหดจังอ่ะ ถ้าทหาร3ตัวเนี้ยมัน โอ้โห ผมเอานี้แล้วกันโทเมติโอนะครับ มาเอาแถวนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมมาถ่ายเยอะแล้วกันสนุกดี นะครับแต่ละตัวนะครับก็ขึ้นอยู่กับโชคของคุณนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับสำหรับวันนี้พาคินขอลาไปก่อนตื่นตื่นปังปึ้งปงตื่นตื่นปังปึ้งปง